พิทักษ์ภูเบน เลือกไม่สูบ ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า วันที่ 31 พฤษภาคม ของทุกปี เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก ทางโรงเรียนพิทักษ์ภูเบลและชุมนุม Gen Z GENZSTRONG ช่วงชั้นที่ 2 ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ไม่เอาบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นภายในโรงเรียน โดยมีรายละเอียดกิจกรรมดังนี้ 1. ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษ พิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า 2. เดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก 3. กิจกรรมทำป้าย ไม่เลือก ไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีคลิปกิจกรรม การเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ที่ได้มีการเดินรณรงค์ให้ความรู้และไม่สนับสนุนให้คนในชุมชนไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ขอบคุณที่รับชมและฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ